Life could be a dream. Life could be a dream.
เรื่องย่อละคร เวราอาฆาต ละครช่องแปด เรื่องราวของเวรกรรมที่ตอบสนองผลของการกระทำแก่ผู้กระทำเสมอ ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานสักเท่าไหร่ แต่สักวันหนึ่งเข็มทิศแห่งกรรมก็จะเวียนกลับมาสนอง ไม่ช้าก็เร็ว ติดตามชมได้ทุกวันจันทร์ถึงพฤหัสบดี เวลา สิบเก้านาฬิกา เริ่มตอนแรกวันพุธที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรื่องย่อเวราอาฆาต เรืองได้มาทำงานอยู่กับกำนันเกรียง กำนันผู้ใช้หน้าที่การงานในทางที่ผิด เพื่อสร้างผลประโยชน์ให้แก่ตนเอง เขาจ่ายเงินให้กับชาวบ้าน กู้ยืมแล้วเก็บดอกเบี้ย และยังโกงชาวบ้านที่อ่านหนังสือไม่ออก โดยการยึดไร่นาหรือแม้แต่วัวควายของลูกหนี้ก็เอามาเป็นของตน นอกจากนี้กำนันเกรียงก็ยังมีอีกหนึ่งอาชีพ คือการเปิดโรงเชือดชำแหละวัวควายขายต่อ ต่อมาเมื่อเรืองได้เสียกับปลื้มลูกจ้างสาวของกำนัน ทั้งสองคิดจะแยกออกไปสร้างตัวต่างหาก เรืองขอทรัพย์สินบางส่วนของกำนันเป็นค่าตอบแทน ที่เขาทำงานรับใช้กำนันอย่างถวายชีวิตมานาน แต่กำนันไม่ยอมให้ มิหนำซ้ำยังด่าว่าเรืองเนรคุณ ขุนไม่ขึ้น เรืองโกรธมาก จึงวางแผนปล้นและพลั้งมือฆ่ากำนันตาย เอี้ยงกับเอม เมียและลูกสาวของกำนันเกรียง เข้ามาเห็นเข้า ทั้งสองจึงจำเป็นต้องฆ่าแม่ลูกเพื่อปิดปาก แต่เอมโชคดีไม่ถึงกับเสียชีวิต เรืองกับปลื้มพากันหอบทรัพย์สินเงินทอง และสมบัติของกำนันหลบหนีไปอาศัยอยู่กับประทุมพี่สาวของปลื้ม เรืองทำมาหากินด้วยวิชาการโกงที่เรียนรู้มาจากกำนันเกรียง จนมีฐานะร่ำรวยถึงขั้นเศรษฐีของตำบลนั้น ต่อมาเรืองได้ไปหาเรื่องที่จะยึดที่ของนายแดนกับนางชิ้น สองผัวเมียซึ่งกู้ยืมเงินเรืองไปทำไร่นา แต่สองผัวเมียก็ยืนยันไม่ยอมเซ็นยกที่ไร่นาให้ เพราะทั้งคู่ได้จ่ายค่าเช่าเป็นข้าวเปลือกแก่เรืองครบทุกปี จึงเกิดการต่อสู้กันขึ้น เรืองสั่งลูกน้องให้จัดการสังหารแดนกับเมีย ดินและชื่นสองพี่น้อง ลูกของแดนมาเห็นเข้า นางชิ้นตะโกนสั่งลูกๆให้หนีไป แต่ชื่นวิ่งเข้ามากอดแม่ เรืองกำลังฟันนางชิ้นพอดี ชื่นจึงถูกลูกหลงตายในวงแขนของแม่ ส่วนดินวิ่งหนีลงบ้าน จนทะลุเข้าวัด หลวงพ่อในวัดช่วยชีวิตดินเอาไว้ ดินจึงรอดชีวิตจากการถูกเรืองตามล่าได้อย่างหวุดหวิด นับแต่นั้นมาหลวงพ่อปรกก็อุปถัมภ์เลี้ยงดูดิน พร้อมกับตั้งชื่อใหม่ให้ว่านคร โดยนครเติบโตมาท่ามกลางความแค้น เขารอคอยวันที่จะเอาคืนอย่างสาสม เรืองกับปลื้มมีลูกด้วยกันสามคนคือ โรจน์ลูกชายคนโต ฤทธิ์ลูกชายคนกลาง และสมรลูกสาวคนเล็ก นอกจากนั้นยังได้ขอมุกดาลูกสาวของประทุมมาเลี้ยงเพื่อให้เป็นลูกไล่ของสมร แต่มุกดาเป็นเด็กไหวพริบดี เอาตัวรอดเก่ง ฉลาด ปราดเปรียว ไม่เกรงกลัวใคร สมรจึงทำอะไรมุกดาไม่ได้มาก ลูกทั้งสามของเรืองไม่มีใครเป็นคนดีเลยสักคน ทุกคนล้วนหวังผลประโยชน์จากพ่อแม่กันทั้งสิ้น ต่อมาเมื่อมีฐานะร่ำรวยขึ้น เรืองก็กลายเป็นคนหลงตัวเอง เจ้าชู้จนมีเมียน้อย คือวันเพ็ญ ม่ายสาวนักพนัน เมื่อวันเพ็ญเข้ามาอยู่ในบ้านในฐานะเมียน้อยของเรือง ก็ขอเอาคะนอง ซึ่งเธออ้างว่าเป็นพี่ชายมาอยู่ด้วย เพื่อคอยติดตามอารักขาความปลอดภัยให้กับเรืองอีกคน เรืองได้สู่ขอนภา ลูกสาวเฒ่าแก่โรงสีใหญ่ ให้แต่งงานกับโรจน์ แต่จู่ๆเอมซึ่งไม่ได้เสียชีวิตในครั้งนั้น เขาติดตามคดีของพ่อแม่ที่ถูกสังหาร จนรู้ว่าเรืองและครอบครัวอยู่ที่ไหน และกำลังจะมีงานมงคล แต่งงานลูกชายคนโต เอมจึงบุกมาพบเรืองถึงบ้าน ทั้งๆที่ครั้งแรกเอมกับผู้กองนคร เจ้าหน้าที่ตำรวจที่เอมแจ้งความวางแผนไว้ว่า จะยกกำลังตำรวจมาจับเรืองด้วยกัน แต่เอมใจร้อนเธอรุดหน้าเข้าไปหาเรืองที่บ้านก่อน เรืองกับปลื้มตกใจมาก เรืองจึงต้องสังหารเอมเพื่อหยุดปัญหา ผู้กองนครยกตำรวจตามไป แต่ปรากฏว่าช้าไปเสียแล้ว วันนั้นนครประทะฝีปากกับมุกดาอย่างรุนแรง เพราะต่างคนต่างเข้าใจผิด นครเริ่มเข้านอกออกในในบ้านเรืองอย่างเปิดเผย โดยเขาตั้งใจจะหว่านเสน่ห์ให้สมรหลงรัก เพื่อที่จะอ้างได้ว่าเขาเข้ามาหาสมร สมรหึงหวงผู้หญิงทุกคนที่เข้าใกล้นายตำรวจหนุ่ม โดยเฉพาะมุกดา นานวันเข้านครก็รับรู้ได้ว่าเรืองและปลื้มหลงรักมุกดา ไม่ต่างจากลูกแท้ๆของตัวเอง เลยใช้มุกดาเป็นเครื่องมือในการแก้แค้น แต่เมื่อได้ใกล้ชิดเธอมากขึ้น เขาก็เริ่มเกิดความรู้สึกดีๆ จนต้องเตือนตัวเองว่าเธอคือลูกหลานของคนที่ฆ่าพ่อแม่และน้องสาวของเขา นภาวางแผนฮุบสมบัติครอบครัวของสามี โดยเรืองยกโรจน์ให้เป็นผู้ดูแลมรดกทั้งหมด ฤทธิ์ไม่พอใจ พี่น้องต้องผิดใจกันอย่างรุนแรง ถึงขั้นจะฆ่าแกงกัน ทำให้ปลื้มทุกข์ใจมาก ขณะเดียวกัน มุกดาก็จับได้ว่าคะนองคือผัวของวันเพ็ญไม่ใช่พี่ชายอย่างที่กล่าวอ้าง วันเพ็ญกลัวความแตกจึงสั่งคะนองให้หาทางข่มขืนมุกดา เพื่อจับทำเมีย คะนองจับตัวมุกดาไปขังในกระท่อมท้ายสวน หวังจะข่มขืน แต่นครตามไปช่วยไว้ได้ ทั้งสองมีเวลาอยู่ด้วยกัน จึงได้พูดคุยกันแบบปกติ ทำให้นครเข้าใจมุกดาดีมากขึ้น ปลื้มเครียดและเกิดความเป็นทุกข์ ทั้งยังเห็นภาพหลอนความชั่วต่างๆ ที่เคยทำร่วมมือกับเรือง ทำให้ยิ่งหวาดกลัวจนถึงขั้นล้มป่วย ในขณะที่เรืองเริ่มถูกเวรกรรมตามสนอง เขาเริ่มมีพฤติกรรมที่แปลกๆ โดยเฉพาะวันพระ ท่าทางของเรืองเหมือนดั่งวัวควายที่กำลังจะถูกฆ่าก็ไม่ปาน แม้ปลื้มจะชวนเข้าวัดเพื่อสะเดาะเคราะห์หรือทำบุญเพื่อให้บาปจางลง เรืองก็ไม่ได้สนใจอะไร นานวันเข้าอาการก็หนักมากขึ้นทุกที จนถึงขั้นกินนอนแบบคนปกติแทบไม่ได้ นครได้จังหวะที่จะได้สะสางความแค้นที่มีร่วมกันมา เมื่อเขาสามารถเข้านอกออกในบ้านของเรืองได้อย่างสะดวก เวลาที่รอวันสะสางใกล้เข้ามาทุกที บทเรียนราคาแพงที่เรืองต้องจ่ายด้วยชีวิตจะลงเอยอย่างไร ติดตามชมต่อได้ในละคร เวราอาฆาตที่ออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงพฤหัสบดี ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องครูกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
Life could be a dream. Life could be a dream. Dream.